หลายคนคงเคยรู้สึกใช่ไหมครับว่าทุกวันนี้เหมือนต้องสู้รบกับความอยากอาหารของตัวเองตลอดเวลาเลย ระหว่างสลัดเพื่อสุขภาพกับเค้กช็อกโกแลตชิ้นนั้น จริงๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของใจสู้หรือไม่สู้นะครับ แต่มันคือสมรภูมิที่ถูกออกแบบมาอย่างดีเลยล่ะ ในการวิเคราะห์ครั้งนี้ เราจะมาขุดลึกไปถึงพลังที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย อะไรกันแน่ที่กำหนดว่าอาหารจานไหนจะมาอยู่บนโต๊ะของเรา เอาละครับ นี่คือการเดินทาง 5 ส่วนที่เราจะไปสำรวจด้วยกันนะครับ เริ่มจากเรื่องภายในตัวเรา คือสมอง ไปจนถึงอิทธิพลจากโลกภายนอก แล้วก็จะปิดท้ายด้วยกลยุทธ์ดีๆ ที่เราเอาไปปรับใช้เพื่อควบคุมการกินของตัวเองให้ดีขึ้นได้ครับ ครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันก่อนเลย เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมเราถึงเลือกกินอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจการทำงานพื้นฐานของสมองกันก่อนเลยครับ นี่คงเป็นคำถามที่โดนใจใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมครับ ว่าทำไมนะ ไอการจะห้ามใจตัวเองจากของอร่อยๆตรงหน้าเนี่ย มันถึงได้ยากเย็นขนาดนี้คำตอบมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใจเราไม่สู้ แต่มันอยู่ลึกลงไปในเรื่องเคมีของสมองเราเลยครับ คือประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ความตั้งใจอย่างเดียวนะครับ แต่ความอยากของเราเนี่ยมันมีรากฐานมาจากเรื่องชีววิทยาล้วนๆเลย พอเราได้กินของอร่อยๆ โดยเฉพาะพวกของหวานๆ มันๆ นะครับ สมองก็จะปล่อยสารที่ชื่อว่าโดพามีนออกมาทันทีเลย ซึ่งสารตัวนี้แหละที่ทำให้เรารู้สึกดี มีความสุข แล้วก็อยากจะกลับไปกินอีกเรื่อยๆ กระบวนการรับรสชาตินี่มันน่าทึ่งมากๆนะครับ มันไม่ได้จบแค่ที่ลิ้นของเรานะ แต่ว่ามันเป็นเส้นทางที่ซับซ้อนในสมองเลย คือสัญญาณจากลิ้นเนี่ยจะถูกส่งต่อไปยังสมองส่วนที่เรียกว่า insular cortex ซึ่งเจ้าส่วนนี้แหละครับ ที่เชื่อมโยงรสชาติเข้ากับความทรงจำอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกพึงพอใจ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมอาหารบางอย่าง ถึงทำให้เรารู้สึกสบายใจเป็นพิเศษนั่นเองครับ เอาล่ะ พอเราเข้าใจชีววิทยาในตัวเราแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่ามันมีพลังภายนอก ที่เขาก็เข้าใจเรื่องนี้ดีมากๆเหมือนกัน แล้วก็ใช้ประโยชน์จากเคมีในสมองของเราอย่างเต็มที่เลย ซึ่งนั่นก็คืออุตสาหกรรมอาหารนั่นเองครับ โห ดูตัวเลขนี้สิครับ 5,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี นี่คือเงินลงทุนมหาศาลที่อุตสาหกรรมอาหาร ทุ่มลงไปเพื่อวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ที่สามารถกระตุ้นระบบการให้รางวัลในสมองของเราได้อย่างแม่นยำที่สุด มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะครับ และคำพูดนี้ก็ยิ่งตอกย้ำเลยครับว่า มันมีความเป็นไปได้สูงมากที่ผลประโยชน์ทับซ้อนทางการเงิน อาจจะเข้ามาบิดเบือนข้อมูลทางวิทยาศาสตร์โภชนาการที่พวกเราได้รับกันอยู่ ซึ่งนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของการตลาดที่ส่งผลต่อการเลือกกินของเราโดยตรง ทีเนี้ยพอมาดูภาพนี้แล้วจะเห็นความย้อนแย้งที่มันชัดเจนมากๆเลยครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยภาครัฐออกคำแนะนำมาเลยว่า ให้จำกัดการกินไขมันอิ่มตัว น้ำตาลธัญพืชขัดสีใช่ไหมครับ แต่อีกด้านหนึ่งนโยบายการเงินของรัฐบาลกลับไปสนับสนุนพืชผลที่เป็นวัตถุดิบหลักของของพวกนี้ซะงั้น มันก็เลยกลายเป็นว่าวัตถุดิบที่ทำให้อาหารไม่ดีต่อสุขภาพเนี่ยกลับราคาถูกลง แล้วก็หาซื้อง่ายขึ้นไปอีก แล้วผลที่ตามมาจากการตลาดของอุตสาหกรรม บวกกับข้อมูลที่ไม่สมดุลพวกนี้ มันก็เลยนำไปสู่วัฒนธรรมการไดเอทที่เต็มไปด้วยความสับสน และความวิตกกังวลเกี่ยวกับการกิน ซึ่งหลายคนน่าจะเคยเจอกันมาบ้างนะครับ ถ้าเราดูตามเส้นเวลานี้จะเห็นเลยครับว่า งานวิจัยแค่ชิ้นเดียว สามารถกำหนดทิศทางของนโยบายสาธารณสุข แล้วก็พฤติกรรมของผู้บริโภคมานานหลายสิบปีได้ยังไง แล้วมันก็นำไปสู่ผลลัพธ์ที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำอย่างเช่น การบริโภคน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตขัดสีที่มันเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เรื่องนี้มันก็เลยแสดงให้เห็นว่า แม้แต่การกินเพื่อสุขภาพที่ดูเหมือนเป็นเรื่องดี ก็สามารถกลายเป็นเรื่องที่ไม่ดีต่อสุขภาพได้เหมือนกัน เมื่อมันสุดโต่งเกินไป จนกลายเป็นการหมกมุ่น และสร้างความทุกข์ทางใจให้กับเราครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาลองเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน ตั้งแต่แรงกดดันภายนอกที่เราเจอ ไปจนถึงผลกระทบภายในตัวเรา เพื่อให้เห็นภาพรวมเลยว่า สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ต่อสุขภาพที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในโลกปัจจุบันมันเป็นยังไง ประเด็นสำคัญมากๆเลยก็คือ มันเป็นเหมือนวงจรอุบาทที่ส่งผลเสียต่อกันไปมาครับ พอเรารู้สึกแย่ เราก็อาจจะเลือกกินอาหารที่ให้ความสุขแบบสั้นๆ ซึ่งอาหารพวกนั้นแหละครับ ที่กลับไปทำร้ายสุขภาพกายและสุขภาพจิตของเราในระยะยาว ข้อมูลชุดนี้น่าตกใจมากเลยนะครับ มันแสดงให้เห็นถึงวิกฤตที่กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ของพฤติกรรมการกินที่ผิดปกติในกลุ่มคนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากแรงกดดันเหล่านี้เยอะมาก จะเห็นเลยว่าตัวเลขมันเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว ในเวลาไม่ถึง 10 ปีเท่านั้นเองครับ นี่คือกลไกทางชีววิทยาที่มันชัดเจนมากนะครับ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกนึกคิดไปเอง แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในร่างกายของเราเลย อาหารที่เรากินเข้าไป มันสามารถส่งผลโดยตรงต่อการอักเสบ การสื่อสารระหว่างลำไส้กับสมอง แล้วก็ความสมดุลของฮอร์โมนและอารมณ์ของเราได้จริง ๆ ครับ หลังจากที่เราเห็นภาพรวมของปัญหาทั้งหมดแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาดูทางออกกันบ้างครับ ส่วนสุดท้ายนี้จะเหมือนเป็นชุดเครื่องมือที่จะช่วยให้เราทุกคนสามารถนำทางในโลกของอาหารที่มันแสนจะซับซ้อนนี้ ได้อย่างมั่นคงและมีสติมากขึ้น การกินอย่างมีสติเป็นเทคนิคที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ มันคือการฝึกให้เรากลับมาเชื่อมต่อกับสัญญาณตามธรรมชาติของร่างกายอีกครั้ง แทนที่จะกินตามอารมณ์หรือสิ่งเร้าภายนอก เราจะได้กินตามความต้องการจริง ๆ ของร่างกายนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีกลยุทธ์อื่น ๆ ที่เราทำได้จริงอีกนะครับ อย่างเช่น การทำอาหารเองที่บ้าน มันช่วยให้เราควบคุมส่วนผสมได้ดีขึ้นมาก หรือการเพิ่มพืชตระกูลถั่วในมื้ออาหาร ก็เป็นวิธีที่ดีในการเพิ่มทั้งโปรตีนและไฟเบอร์ หรือจะลองทานอาหารแบบ Mind Diet ซึ่งเป็นการผสมผสานอาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียน ที่เน้นผัก ผลไม้ และไขมันดี โดยมีงานวิจัยรองรับเลยนะครับ ว่าดีต่อสุขภาพสมองโดยเฉพาะ คำพูดนี้กระตุ้นความคิดได้ดีมาก ๆ เลยนะครับ มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนมุมมองของเรา ให้เห็นว่าการเลือกทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ในระยะยาวเนี่ย มันสำคัญกว่าความสุขเล็ก ๆ น้อย ๆ แค่ชั่วครู่จริง ๆ ครับ และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เป็นลองคิดกันต่อนะครับ ซึ่งมันเหมือนเป็นการสรุปแก่นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาเลยว่า บางทีอะค่ะคำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่เราควรกินอะไรดี แต่อาจจะเป็นเรากินสิ่งนี้ไปทำไม การเข้าใจเหตุผลที่แท้จริงเบื้องหลังการกินของเราเนี่ยแหละครับ อาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุดเลยก็ได้ ที่จะช่วยเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างเรากับอาหารไปตลอดกาล